สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยหมอหนุ่มนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องเด็กกินยายาก จะทำอย่างไรดี บ่อยครั้งนะครับที่คุณพ่อคุณแม่มักจะมาบ่นกับหมอว่าหมอจ่ายยามาหลายอย่าง โดยทั่วๆไปหมอไทยก็จะจ่ายยาเยอะหน่อยครับ ทั้งปริมาณยา ทั้งจำนวนยา ซึ่งมีผลต่อเด็กที่กินยายากครับ เพราะเด็กจะต้องถูกบังคับ แล้วบางครั้งก็ป้อนยาหลังอาหาร เด็กก็อาเจียนออกมา ไม่ได้เอาเอายาออกมาอย่างเดียวนะครับ ก็ยังเอาอาหารที่กินเข้าไปออกมาด้วย ซึ่งยิ่งทำให้พ่อแม่กังวลใจ เพราะระหว่างเจ็บป่วยเขาจะกินอาหารได้น้อยลง ก็มีวิธีการอยู่หลายอย่างครับ ประการแรกก็คือเราควรจะหลีกเลี่ยงการกินยาโดยไม่จำเป็น และใช้วิธีอื่นแทน เช่น ถ้าไข้ไม่สูงมากก็ใช้การเช็ดตัว ถ้ามีน้ำมูกไหลก็อาจจะใช้วิธีเช็ดจมูกหรือล้างจมูก ถ้าเด็กไอก็อาจจะให้ดื่มน้ำมากๆส่วนยาฆ่าเชื้อเนี่ยครับ ในไข้หวัดเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้น้อยมากครับ แต่หมอส่วนหนึ่งก็อาจจะจ่ายยาให้เด็กทั้งๆที่เป็นการติดเชื้อไวรัสนะครับ กรณีที่จะต้องกินยาฆ่าเชื้อแน่ๆสำหรับเด็กที่เป็นไข้หวัดก็คือ ประการที่หนึ่งคออักเสบรุนแรง ก็จะเจ็บคออย่างมากมีไข้สูงมากซึ่งมักจะพบในเด็กโตข้อที่สองก็คือเป็นหูชั้นกลางอักเสบ ซึ่งเด็กจะมาด้วยอาการปวดหูมาก ประกอบกับมีไข้สูงต้องคิดถึง และข้อสุดท้ายก็คือไซนัสอักเสบ ซึ่งเด็กมักจะมีประวัติเป็นภูมิแพ้อากาศอยู่นะครับแล้วต่อมาน้ำมูกที่ใสก็กลายเป็นน้ำมูกที่ข้นเขียว ข้นเขียวครั้งสองครั้งไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าข้นเขียวต่อเนื่องกันเกิน สามถึงห้า วันอาจจะต้องคิดถึงไซนัสอักเสบและอาจจะมีความจำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อครับ ส่วนตระกูลของการเจ็บป่วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องท้องเสียครับ ซึ่งหัวใจในการรักษาก็คือน้ำเกลือแร่นะครับ ซึ่งรสชาติไม่ค่อยอร่อย เด็กหลายคนก็จะไม่ยอมกินครับ แต่น้ำเกลือแร่จำเป็นนะครับ ถ้าเด็กถ่ายอุจจาระเป็นน้ำนะครับ ถ้าถ่ายเหลวธรรมดาไม่มีความจำเป็นครับ หรือแม้แต่อาเจียนก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำเกลือแร่นะครับ กินน้ำเปล่าก็พอครับ เด็กบางคนจะรู้สึกว่าน้ำเกลือแร่ไม่อร่อย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหา เลือกรสชาติหรือเลือกยี่ห้อ ของผงเกลือแร่ ที่เด็ก พอจะดื่มได้ อันที่สองเราจะใช้วิธีจิบบ่อยๆครับ หรือป้อนช้อน ไม่จำเป็นต้องใส่ขวดให้ดูดทีละเยอะๆ หรือดื่มทีเป็นแก้วๆนะครับ ป้อนน้อยๆ ป้อนบ่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ประการแรกผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือเราจะเลี่ยงการกินยาโดยไม่จำเป็น ข้อที่สองก็คือเราเลือกกินยาที่จะมีปริมาณน้อยครับ ยกตัวอย่างเช่น ยาพาราเซตามอลเนี่ย มันมีแบบธรรมดา แล้วก็แบบเข้มข้น แบบเข้มข้นเนี่ยก็มีความเข้มข้นมากกว่าปกติสองเท่า เด็กจึงกินยาปริมาณน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งถ้าเราบอกหมอว่าลูกกินยายาก หมอจะได้เลือกพาราเซตามอลแบบเข้มข้นให้ นอกจากนั้นในเด็กที่กินยายากมาก ก็ยังมีพาราเซตามอลชนิดหยด ที่เรียกว่าพาราเซตามอล drop ซึ่งพวกนี้จะมีความเข้มข้นมากกว่าพาราธรรมดาประมาณห้าเท่าครับ แปลว่าถ้าเด็กหนักสิบกิโล ปกติจะกินพาราห้าซีซี หรือประมาณหนึ่งช้อน ถ้าเป็นพาราแบบ drop จะกินแค่หนึ่งซีซีเองครับ นั้นปริมาณจะลดลงห้าเท่า ซึ่งถ้าปัญหาของเด็กในการกินยา อยู่ที่ปริมาณ ไม่ใช่ที่รสชาติ การปรับเป็นพาราเซตามอลแบบ drop ก็จะมีประโยชน์ครับ อันที่สาม เราก็ต้องพยายามที่จะกินจำนวนมื้อน้อยๆครับ บางครั้งไอนิดหน่อย หมอก็อาจจะสั่งให้กินยาแก้ไอวันละสี่ครั้ง ซึ่งอาจจะไม่มีความจำเป็นครับ มันยาลดน้ำมูกยาแก้ไอในกินตามอาการครับ โดยรวมๆก็กินวันละ สองถึงสี่ ครั้ง ถ้าอาการน้อยก็สองครั้งพอ ถ้าอาการเยอะจะกินมากกว่าสองครั้ง ก็ไม่เกินสี่ครั้งต่อวัน นั้นไอมากๆก็อาจจะดื่มน้ำเยอะๆเอา โดยไม่ต้องกินยา นะครับ แต่ถ้าไอนิดหน่อย นะครับ หรือไอไม่มากนัก และอยากให้กินยา ก็กินยาวันละสองครั้งก็พอครับ ที่สำคัญยาในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องกินหลังอาหารนะครับ ข้อที่สี่ ที่จะช่วยในเด็กที่กินยายากครับ ก็คือเราควรจะหยุดยา หรือลดมื้อยาลงเมื่ออาการดีขึ้น เช่น น้ำมูกน้อยลง เคยกินยาวันละสี่ครั้งก็เหลือสองครั้ง หรืออาจจะใช้การเช็ดจมูกหรือล้างจมูกแทน เมื่ออาการดีขึ้นแล้ว หรือจะหยุดยาไปเลยก็ได้ ทั้งนี้ยกเว้นยาฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งจะต้องกินให้หมดตามแพทย์สั่ง ข้อที่ห้า เราน่าจะมีโอกาสเลือกยาที่มีรสชาติอร่อย นะครับ หรือมีสีหรือรสที่เด็กชอบ ยาก็จะมีรสสตรอเบอรี่ รสส้ม รสองุ่น นะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ยา ลดไข้ ยาลดน้ำมูกเนี่ยมักจะมีรสชาติดีกว่ายาแก้ไอ โดยรวมๆแล้วยาแก้ไอเนี่ย มีประโยชน์น้อย นะครับ ดื่มน้ำมากๆเอาก็พอ รสชาติก็แย่ แล้วก็ราคาแพง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เลือกหยุดยาแก้ไอก่อน โดยเฉพาะถ้าคนไข้มีอาการไอไม่มาก การป้อนยาก็เป็นเรื่องสำคัญครับในเด็กที่กินยายาก บ่อยครั้งที่ เมื่อเด็กต่อต้านนะครับ ก็มักจะมีการบีบปาก แล้วก็กรอกยาเข้าไป การบีบปากจะยิ่งทำให้เด็กต่อต้านครับ งั้นผมจะแนะนำให้ใช้หัวแม่มือของคุณพ่อหรือคุณแม่ กดที่คางของเด็กลง เพื่อให้ปากอ้าออก แล้วจึงป้อนยา ก็จะไม่เป็นการบีบบังคับหรือทำให้เด็กเจ็บ หลังจากที่เด็กเปิดปากออกแล้ว เราก็หยดยาทีละน้อยครับ พยายามหยอดลงที่กระพุ้งแก้มนะครับ อย่าหยอดไปตรงกลาง นะครับ พอเด็กกลืนก็ค่อยๆป้อนต่อ ต้องใจเย็นๆครับ ยาทุกตัวไม่ต้องกินทีเดียวให้หมดครับ ค่อยๆกระจายกันกินก็ได้ นะครับ พอเด็กเริ่มอารมณ์ดี ก็อาจจะให้กินยาต่อ พอเด็กเริ่มหงุดหงิด อาจจะหยุดการป้อนยาตัวอื่นๆไปก่อน ที่สำคัญครับ ขอเน้นครับ อย่าป้อนยาหลังอาหารนะครับ เพราะว่าถ้าอ้วกเอายาออก เดี๋ยวก็จะอ้วกเอาอาหารออกมาด้วย นะครับ จะมียาบางตัวเท่านั้นเองครับ ที่เราบังคับให้กินหลังอาหาร ซึ่งคุณหมอจะเน้นกับคุณพ่อคุณแม่ไปทุกครั้ง แต่โดยรวมๆนะครับ เวลาสั่งยาไปเนี่ยหมอมัก จะเขียนว่าหลังอาหารทั้งๆที่ไม่จำเป็น หรือบางทีหมอไม่เขียนเภสัชกรก็เติมให้ครับ นะครับนั้นโดยรวมๆยาหวัด ยาแก้ไข้ กินตอนท้องว่างได้ครับไม่มีปัญหาอะไร พอเด็กเริ่มโตขึ้นก็ถึงช่วงที่จะต้องฝึกกินยาเม็ดแล้วครับ เด็กบางคนโต ขึ้นมากน้ำหนักก็เยอะยังกินยาน้ำอยู่ ซึ่งก็เป็นการสิ้นเปลืองเราต้องกินปริมาณมาก การฝึกให้เด็กกินยาเม็ดเนี่ยเมื่อเขาโตขึ้นถึงอายุสัก เจ็ดแปด ขวบก็เริ่มฝึกได้แล้วครับ เขาก็จะ กินน้อยลง แล้วก็ราคาก็ถูกกว่าประหยัดด้วยครับ เราจะเริ่มฝึกกินยาเม็ด จากยาเม็ดที่มีรสชาติดีแล้วก็เป็นเม็ดขนาดเล็ก โดยรวมๆเนี่ยยาเม็ดส่วนใหญ่จะรสชาติแย่นะครับ ถ้าอมไว้ในปากนานๆมักจะมีรสขม แต่ก็มีวิตามินซีครับ ที่หมอมักจะแนะนำให้ เด็กที่จะฝึกกินยาเม็ด ได้เริ่มจากวิตามินซีซึ่งเด็กส่วนใหญ่ก็จะไปเคี้ยวเล่น เราก็จะขอให้เด็กอมให้เหลือเม็ดเล็กๆจากนั้นเราก็กินน้ำตามแล้วก็กลืนยาลงเลย นะครับ เริ่มจากยา วิตามินซีก่อน จากนั้นเราก็จะฝึก กินยาเม็ดที่มีขนาดเล็ก และจากนั้นค่อยฝึกกินยาเม็ดที่มีขนาดโตขึ้นหรือเป็นแคปซูล นะครับ โดยสรุปวันนี้เราได้พูดคุยกันว่า เด็กกินยายากเราจะทำยังไง นะครับมีเทคนิคการป้อนยังไง เราก็จะฝึกลูกกินยาเม็ดอย่างไร โดยสรุปก็คือกินยาเท่าที่จำเป็นครับ บอกหมอเสมอว่าลูกกินยายาก ถ้าละถ้าลูกเรามีปัญหาเรื่องการกินยา เลือกยาที่มีรสชาติดี สีสวย เราอาจจะเลือกการเช็ดตัว แทนยาลดไข้ เช็ดจมูก แทนยาลดน้ำมูก ดื่มน้ำ แทนยาแก้ไอ ยาแก้ไอประโยชน์น้อยครับ ยาลดน้ำมูกก็มีประโยชน์แต่ไม่มากนัก ยาลดไข้ น่าจะมีความจำเป็นครับ โดยเฉพาะถ้ามีไข้สูง พยายามเลี่ยงยาปฏิชีวนะหรือที่รู้จักกันในนามของยาแก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อถ้าไม่จำเป็น อย่ากินยาหลังอาหารนะครับถ้าหมอไม่ได้สั่งไว้ และพยายามกินวันละน้อยครั้งถ้าอาการไม่มาก ก็วันละสองครั้งก็พอ นะครับหรือบางครั้งอาจจะต้องเลือกยาที่ออกฤทธิ์ยาวเช่นยาลดน้ำมูกบางตัวก็กินวันละครั้งเดียวครับก็สะดวกดี ส่วนน้ำเกลือแร่ อาจจะมีรสชาติที่ไม่อร่อย ลองพยายามหายี่ห้อที่เด็กพอจะกินได้ครับ ให้จิบบ่อยๆนะครับแล้วก็ให้ทราบว่าน้ำเกลือแร่จะมีประโยชน์ถ้าถ่ายเป็นน้ำ ถ้าถ่ายเหลวหรือมีการอาเจียนอาจจะไม่มีความจำเป็นครับ และในที่สุดวันหนึ่งครับเราก็จะฝึกเด็กคนหนึ่งจากเด็กที่กินยายาก ค่อยๆกินยาง่ายมากขึ้นและในที่สุดก็สามารถกินยาเม็ดได้ แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคำถามอะไรก็ตามครับเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกติดต่อผมได้ที่แฟนเพจคลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ